ี๋ยวแม่ทำกับข้าวนะรอแม่อีก่นี่นะข้าวเมื่อไงไปทำไงเดี๋ยวอ่ะใช่ค่ะคือเอาไปแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะเล่นอยู่นี่นะมาแม่จุกจุกก๋วยเนี๋ยวของแม่สวัสดีจ้าพี่น้องจา้ามือนีเพชรชิมาแกงเพชหมูหมูติดมันอยใส่มะเขือใส่มะเขือเอปาะกับใส่มะเขือพวงค่ะพริกแกงเผ็ด แม่ทำกับข้าวให้ป้ปาๆนะาะดูใส่กะทิกล่องนะคะมาะไปตั้งไฟกันเลยกะทกล่องจ้าเราก็จะใส่กะทิลงไปนิดนึงเพื่อที่จะไปเคี่ยวกับพริกแกงพริกแกงเผ็ดค่ะไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่ามันผสมพริกแกงใต้ด้วยมันจะทำให้เผ็ดร้อนแรงแกงเนี่ยแกงเนี่ยใช่บลเขียแกงเนี่ยเนื้อหมูแกงเนี่ยหมูติดมันเนียพี่น้อง,ก,งก,กินกับข่าจ้าเด้อครับบริเกดกับข้าไอ้พี่น้องมึงโดนแล้วข้าจะย่ก ปาจะยังไง้าจะหนัอกอย่างบุ๊คนะรื้มอย,าอยา่อยางเอาโอ้หมูหมูมันเป็นหมูติดมันแม่พี่น้องหมูติดมันหมูแบบนี้อร่อยนะคะครับผมแกงหม้อใหญ่ๆเลยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปประกูดจะเติมน้ำก่อนบ่แม่ โอ้โหนี่ติดมันแซบครับผมับบรรยากาศตรงหน้าบานเฮาอยู่ใต่ต้ตนตะกบโคน้นเหมี่ยเขากันร่วมด้วยช่วยกันครับผมตาก้องกะอ๋อใส่กะทิแล้วครับผมบนะหน่อยก่อน ดอกจ้ะอันเก่งมากกินน้ำเลยค่ะบานแค่ยูนบันหนอกพ่ซื้อเด้แต่บ้านเพื่อวันนี้ใบบักกูดจ้ะพี่น้องต้องเอาซื้อใบบักกูดมาแล้วก็มาเด็ดล่างใส่ตูใส่สองฟิตใ้ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะทำกับข้าวให้พี่น้องกินพี่น้องเราดูอยากกินแกงมะรุมนะ พรุ่งนี้จะแกงส้มมะรุมใส่ใส่ปลาทูเพราะปลาทูเรามีเยอะโอ้แกะเนื้อปลาทูเนาะใช่แกะเนื้อออโอเคเลยต้องตำพรุ่งนี้ไม่ต้องนึ่งข้าวนะแม่พมรุ่งน,นี้หุงข้าวเออหุงข้าวจะเติมกะทิลงครับผมมันๆเลยนะเราไม่มีกะทิคั้นเราก็เอากะทิกล่องก็ได้เนาะกะทิะทลูกนี่เน่บอกกะทิเดีย๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ นี่น้ำเปล่าเนาะเนี่ยนะลืมอย่างหนึ่งพวกบีมีข้าวเจ้าก็ใส่พริกซอยพริกพริกแดงพริกอินดาห์หั่นพริกมีหั่นแหละแต่ว่าข้าบ่มีข้าก็บ่ได้ใส่บ่มีก็บ่ใะไส่โปรเปียงดอกด้วจ้าเดี๋ยวแม่จะปิดฝาไว้ก่อนครับให้มันเดือดก่อนให้มันเดือดก่อนง่ายบ่เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสเนาะ ดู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 ด<อ>ูดูดูบ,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 บเขีบบเยูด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 ูีบบูดูดงดูดูดูดกดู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 ดกดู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 ู่ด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 ูู้ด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  เกียรไก่โอ้ยเกียรกินกับเขาเนอะนึกไปพี่น้องเกียร์ทำเกียรปรุงอาหารนะไม่ใช่น้ำเกียรที่รักษาพยาบาลนะ <c oughs> <c oughs> กาห้องดีเนาะใส่บเบเกียรลงไปกับปี๊ดฟ้าเห็นเบเกียร์สุกน,ะนาะโอ้ใส่น้ำตาลโอ้ปรุงเครื่องไปเลยครับผม,พ,มพี่น้องวาเฮ็ดง่ายบ่ มันกับบดเอ็นอย่าง <c oughs> บบง่าย <ừ. S 2> มึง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 คอยออหมูให้มึงนี่ยนี่แม่แม่อ,อันี่เห็นป่แต่ว่าริดริกแพ่ว่าบดอสื่อบาเนล่ลืมลืมเขากระเขาก็ะชเขากีเขาน้เขากะ,เรรระ้เข <c oughs> าะแีเ้เนาะแี่เนานระีเาะเากรีเาก้เขากะเขร้ากรเขากรเขก้ขากรากรีเขากระามเ น้ำตาลลงไปมือนี้เขาใส่เป็นน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลตะนวดน้ำตาลมะพร้าวค่ะโอ้น้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวเราจะปิดเครื่องลงไปเลยนะคะับพีแกงกะสีสันสวยงามอยู่เนาะปรุงรสแค่สองสามอย่างเนี่ยพี่น้องน้ำตาลยังปรุงปรุงรสรสดี ปลาดซิกว่เห็นหนังชีนะพี่นอ้องห้อนบันไล่ได้นี่ฮะต้นหน่อยไปส่งของให้แพร่ว่าหยาบเป็นลม ปิดไฟมะเขือสุกเนาะเมืองตอนหมูโซ่ตอนหมูเนี่ยพดอรมหมูเน,น,น,น้นๆครับผมอ่ะเดี๋ยวให้มะเขือสุกแป๊บนึง่งหอมเถอะวะพีน้อง้หนี่จะมอางเียงน้อถ้าเป็นติมันครับเส,สหให้ไนหะ นนเ,เนี่นยเสียห้องไห้เนาะอะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องกินกับเขาชี้มือนี่แหละงั้นมาแล้งกับหุ้งเขา,จาเจ้าเศษเสียบพี่น้องโอเคเลยออเอาแลมีลิกกูดเศบพี่น้องจ้านี่เดี๋ยวต่อไปก็ชี้เพ็ด เมนูอ่ะกับเขาง่ายๆเห็นพี่น้องเขาเบื่อเราเมนูเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวชีเฮ็ดช่วงคำคำช่วงแรงๆจีละเพราะว่ายังเหมือนเศร้านอกจากวันหยุดก็อาทิตย์เฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าก็อาทชีเดี๋ยวก็ตอนไยนกะที่ไทยเบิ่อเราขั้นได้เฮ็ดยแค่หมดเศร้านะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้นี่ยเนี่ยปีตรงเย็นแล้วกะที่มีเวลาเนี่ยปิดหรือบ่บ่กะมืืออ่นมึอวันจันทร์พาไปหาหมอกะปิดวันศุกร์ไปก็ได้บ่ไปก็ได้แต่ว่าเพี้ยกะ ่ให้เพไปอไปไปพะว่าต้องไปเอานมโรงเรียนเนาะโอเคปิดกโอเคพี่เนาะพราะว่าเพิ่นได้นมได้นมกินความนี้ด็กหน่อยโอเคครับเแบบนีดเอาแบบตดมันหรือเอาแบบค้อหมูย่างก็ไ้จังเสียบปูกรึโอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ